เสื้อเสื้อสวยเสื้อสวยจังเลยอยากได้
หยุด อย่าไปยุ่งกับเขา อดใจไว้ อย่าทำให้เขากลัวเรา และแล้วการออกบูธ2วัน 2 งาน 2 สถานที่ก็ได้จบลงในที่สุดเราโล่งใจมากที่ทุกความหลอนที่เรามีก่อนวันงานจะมาถึงอะมันเป็นเพียงจินตนาการ แล้วก็ดีใจที่พอทุกอย่างจบลง มันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องเล็กเรื่องหนึ่งในชีวิต พอได้ออกมาจากโลกล่มสลายเนี่ย ก็รู้สึกอัศจรรย์ใจมากที่ยังมีผู้คนดีๆ เหลืออยู่มากมายตลอด 2 วันของงานที่เราไปออกบูธขอบคุณผู้รอดชีวิตทุกคนจริงๆนะที่แวะเข้ามาฟังเราเล่างานแต่ละชิ้นโคตรจะเลิศนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้present งานต่อหน้าคนจริงๆ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณคุณกิ่งที่ย้ำแล้วย้ำอีกให้เราส่งข้อมูลมาเพื่อออกบูธกับงาน webtoonon ช่างใจเย็นใจดีกับเราจริงๆ งานนี้เราเก่งมาก แต่ทีมงานทุกคนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณพี่ตั้มสำหรับการจัดงานพับเพียบ zine fair แล้วก็ยังให้โอกาสเราในการมาออกบูธในวันอาทิตย์ด้วย คือเห็นทุกคนเดินมาขอบคุณพี่ตั้มก่อนเลิกงานแล้วมันแบบปลื้มปิ่มแทน เรารู้เรารู้เพื่อนเราหลายคนไม่ได้เบียวซอมบี้อาจจะเข้าไม่ถึงงานเรา แต่ก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ยังมาเป็นกำลังใจให้ บางคนส่งข้อความให้กำลังใจ บางคนอุตส่าห์มาแต่ไม่เจอ บางคนเจอแถมช่วยซื้อ บางคนยังช่วยเราขายอีกขนลุกหน่อยนะ แต่มันต้องพูดดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกัน อย่าเลิกคบแล้วนะวัยนี้หาเพื่อนใหม่ยากละ และ TeamSurvivor หลายคนที่สนับสนุนงานเราตั้งแต่ในออนไลน์จนโผล่มาเจอหน้ากันเป็นครั้งแรกที่บูธขอบคุณมากๆนะ มีหลายคนอยู่ด้วยกันยาวๆ แบบแทบทั้งวันอะแถมยังช่วยเราขายของด้วย
เราต้องกลับไปฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วล่ะ
เราว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะ คนที่สนับสนุนงานของ JAPOC เนี่ย ตัวจริงพวกคุณดูดีจังเลยว่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าคนดูดีอย่างพวกคุณน่ะก็แอบเบียว <laughs> แล้วก็ขอบคุณ ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเราไปบอกเขาเองแบบส่วนตัว พอทุกอย่างมันจบลง นอกจากจะรู้สึกโล่งแล้วเนี่ยก็ยังแอบเสียดายเหมือนกันเนาะที่ไม่มีคลิปมากพอเท่ากับความรู้สึกที่เหลืออยู่เนี่ย